เริ่มส่งสัญญาณแล้วหรือยัง Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก รถกระบะรุ่นใหม่จาก Toyota ที่กำลังเป็นกระแสแรงที่สุดในตอนนี้ หลายคนบอกว่านี่แหละคือกระบะที่จะเปลี่ยนทุกมาตรฐานในไทย ด้วยดีไซน์ใหม่หมดจดเครื่องแรงสะใจและเทคโนโลยีระดับพรีเมียม ถ้าคุณเป็นสายกระบะหรือคนรักรถจริงๆ คลิปนี้จะทำให้คุณต้องร้องว้าวแน่นอน Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาให้ดูดุดันตั้งแต่แรกเห็น กระจังหน้าใหม่ขนาดใหญ่พร้อมโลโก้โตโยต้าตัวใหญ่กลางหน้ากระจังเส้นสายตัวถังคมชัดบอกถึงความแข็งแรงและพลังในทุกองศา ไฟหน้าเลดแบบใหม่ให้ลุคเท่ล้ำยุคส่วนกันชนหน้าออกแบบทรงเหลี่ยมเพิ่มความบึกบึน เหมาะทั้งขับในเมืองและลุยทางไกลได้สบายๆ ด้านข้างของตัวรถดูสปอร์ตแต่ยังคงความหรูหรา เส้นสายเรียบเฉียบล้ออัลลอยดีไซน์สองโทนขนาดใหญ่เพิ่มความพรีเมียม และถ้ามองจากมุมเฉียงคุณจะเห็นว่าตัวถังของ Travo ถูกออกแบบให้ดูเตี้ยและกว้างกว่ารุ่นก่อน ทำให้ภาพรวมของรถดูมั่นคงและแข็งแรงขึ้นมาก ส่วนด้านหลังไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ที่ดูเฉียบและล้ำสมัย ส่องแสงชัดเจนแม้ในเวลากลางวัน พร้อมชื่อ TRAVO เด่นชัดอยู่กลางฝาท้าย เปิดประตูเข้ามาภายใน บอกเลยครับว่าความรู้สึกเปลี่ยนทันที โตโยต้าออกแบบห้องโดยสารของ Travo ให้หรูเหมือนรถ เอส ยู วี ระดับท็อปใช้วัสดุภายในแบบ soft touch ทั่วทั้งแผงคอนโซล เบาะหนังแท้เย็บเดินตะเข็บสีเงิน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ สาม ก้านหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto และระบบเสียงรอบทิศทางที่ให้คุณภาพเสียงคมชัดระดับสตูดิโอ เพิ่มบรรยากาศหรูให้ทุกการเดินทาง แอร์แบบ Dual Zone แยกควบคุมอุณหภูมิได้ทั้งฝั่งคนขับและผู้โดยสาร เพิ่มความสบายทุกที่นั่งเบาะหลังพับได้เพิ่มพื้นที่เก็บของอย่างยืดหยุ่น และระบบชาร์จไร้สายพร้อมช่องเสียบ ยู เอส บี รอบคันก็มีครบครบขนาดนี้ไม่แปลกที่หลายคนจะเรียกว่า กระบะที่ใส่ใจเหมือนรถหรู เรื่องขุมพลัง Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ ให้กำลังสูงสุดกว่า สองร้อย แรงม้าแรงบิดมหาศาลตอบสนองทันใจระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ปรับใหม่ให้เปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหลและประหยัดน้ำมันมากขึ้น ช่วงล่างแบบใหม่ที่พัฒนาให้ซับแรงได้ดีกว่าเดิม เข้าโค้งมั่นใจขึ้นขับนุ่มกว่าเดิมชัดเจนและยังมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่พร้อมพาคุณไปทุกเส้นทาง ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัยโตโยต้าจัดเต็มกับ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่รวมทั้งระบบช่วยเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวาง ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลน กล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยจอดอัจฉริยะทั้งหมดนี้เพื่อให้การขับขี่ของคุณปลอดภัยและมั่นใจมากกว่าที่เคย และที่สำคัญที่สุด ราคายังถูกคาดว่าจะอยู่ราวๆ เก้าแสน ถึง หนึ่งจุดสอง ล้านบาท ซึ่งถือว่าน่าสนใจมากเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Ford Ranger Isuzu D-Max หรือ Mitsubishi Triton เพราะ Travo ให้ความหรูหราความดุดันและเทคโนโลยีที่จัดเต็มกว่าในหลายด้าน Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถกระบะทั่วไปแต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาครั้งใหม่ของ Toyota ที่ต้องการยกระดับมาตรฐานกระบะไทยให้เหนือขึ้นอีกขั้น ทั้งดีไซน์สมรรถนะความปลอดภัยและความสะดวกสบายครบทุกด้านในคันเดียว และทั้งหมดนี้คือ Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก รถกระบะที่กำลังถูกพูดถึงมากที่สุดในตอนนี้ ถ้าคุณอยากรู้ข้อมูลอัปเดตหรือรีวิวเต็มๆก่อนใครอย่าลืมกดติดตามช่องไร้ดีไว้ด้วยนะครับ เพราะเราจะพาคุณไปรู้จักทุกมุมของรถรุ่นนี้ก่อนใครแน่นอน